ผู้ตัดสินเป่านกหวีด เอาละครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับน่าจะได้ลุ้นกันสนุกเหมือนเดิมครับ
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็ได้แต่ยืนงงครับเล่นกันเป็นลิงชิงบอลแล้วครับตอนนี้
เนย์มาร์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วผู้รักษาประตูเซฟได้ก็จริงนะครับแต่ลูกกระชอกออกไปครับ ลูกนี้ไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับ แล้วก็มงหนุนขึ้นหน้าไปครับ ทิโมแวนเนอร์ล้ำหน้า
เจมส์มิลเนอร์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ แชมเบอร์เลน
เป็นโอกาสทองของเขาครับ ดูแล้วในช่วงออกสตาร์ทเกมนี้เป็นงานที่ลำบากยากเย็นสำหรับเกมนี้ของเขาแล้วครับ จังหวะนี้พวกเขาเสียบอลไปแล้วครับ พวกเขาแย่งบอลไปได้สวยครับ
ดิมาเรีย มิลเนอร์ แชมเบอร์เลน
เอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับ ทีโมแวนเนอร์ทำได้ครับ เอาละครับเป็นประตูตีเสมอไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับอาจจะได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์ก็ว่าได้นะครับที่พวกเขาตามตีเสมอได้อีกแล้วครับแต่ก็ถือว่าคู่ควรกับการจะได้ประตูนี้
เป็นประตูที่สุดยอดจริงๆครับดูลักษณะการยิงนะครับไม่ใช่ทักษะนะครับ มันเข้ามุมประตูเลย
ดูนะครับบอลมันพุ่งไปแล้วก็เฉียดเสาออกไปครับไม่เป็นประตู ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ ครับพวกเขาตัดบอลจากกลางสนามไปได้ครับ
โมฮัมเหม็ดซาลาห์ อีวาน เปริซิช
คีแลงเอ็มบัปเป้ครับพยายามใช้ความสามารถเฉพาะตัวกะจะเจาะแนวรับไปให้ได้ครับ
ควรเบนา อีวาน เปริซิช เนมาร์
เป็นการป้องกันที่ดีเยี่ยมมากครับ แล้วลูกนี้เขาสกิดบอลไปโดนผู้เล่นกองหลังออกนะครับได้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับ
เนมาร์
ผู้รักษาประตูป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินครับ84 นาทีของเกมแล้วนะครับเหลือ6 นาทีสุดท้ายแล้วเท่านั้น ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะต้องพยายามเน้นเกมรับแล้วครับ
แดร็กซ์เลอร์
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว และก็เป็น อังเคิลดิมาเรียทำได้ครับ และนี่เป็นเกมที่ต้องบอกว่าดีสำหรับพวก เขาเลยนะครับ
Goal for Leeds United in the 88th minute, number 10,
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสถานการณ์ถึงตรงนี้ครับที่พวกเขาเป็นฝ่ายออกนำแล้ว
Angel Di Maria.
ดูเวลานะครับ เหลือไม่มากแล้ว นี่น่าจะเป็นประตูตัดสินชัยชนะนะครับ
Fourth official has indicated at least 3 minutes of added time.
บอลทะลักออกไปครับ ต้องบอกว่าเขาบัญชาการเกมรับได้อย่างสุดยอดจริงๆครับดูครับเข้าสกัดหนักได้อย่างดีเยี่ยมอีกครั้งครับ